สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ จารย์อันสอน ENG Channel ช่องซึ่งจะช่วยให้เพื่อนๆ ใช้ภาษาอังกฤษอย่างถูกต้อง วันนี้ขอนำเสนอการใช้ about to about to ใช้กล่าวถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น หรือจะกระทำในอนาคตอันใกล้ ย้ำนะครับ อนาคตอันใกล้ อันเนื่องจาก หนึ่ง เราเห็นได้ชัดว่าจะเกิดขึ้น หรือ สอง เนื่องจาก ตั้งใจหรือวางแผนว่าจะทำ มาดูตำแหน่งของ about to ในประโยคกันก่อนนะครับ ประโยคภาษาอังกฤษที่มี about to ประกอบด้วย subject ตามด้วย verb to be ตามด้วย about to และตามด้วย infinitive และส่วนอื่นๆนะครับ subject ก็คือประธานของประโยค ซึ่งเป็นผู้กระทำ ส่วน verb to be ก็ได้แก่คำเช่น is am are รวมถึง was were ซึ่งใช้กับเหตุการณ์ในอดีต ส่วน infinitive ก็คือ verb ซึ่งก็คือคำกริยาในรูปพื้นฐาน กล่าวคือไม่มีการแต่งเติมใดๆ แม้กระทั่งการเติม s หรือ es นะครับ ตัวอย่างนะครับ มาดูตัวอย่างการใช้ในประโยคกันครับ ตัวอย่างประโยคแรกนะครับ I am about to leave for work ประโยคนี้แปลว่า ฉันใกล้จะออกไปทำงานแล้ว ให้สังเกตตำแหน่งของ about to นะครับ จะอยู่หลัง verb to be ในที่นี้ก็คือ am และตามด้วย infinitive ซึ่งในที่นี้ก็คือ leave ที่แปลว่า ออกจาก ให้สังเกตว่า leave อยู่ในรูปพื้นฐานที่ไม่มีการแต่งเติมใดๆนะครับ อีกตัวอย่างนะครับ Peter is about to graduate from college. ประโยคนี้แปลว่า ปีเตอร์ใกล้จะจบการศึกษาจากวิทยาลัยแล้ว สมมุติว่าเป็นหลักสูตร สี่ ปี ก็หมายความว่า ปีเตอร์กำลังเรียนอยู่ปี สี่ และอาจจะสอบปลายภาคเรียนที่สองเสร็จแล้ว สังเกตตำแหน่งของ about to นะครับ ตามหลัง verb to be is และตามด้วย infinitive graduate อีกตัวอย่างครับ Take an umbrella. It is about to rain. ซึ่งแปลว่า เอาร่มไปสักคันสิ ฝนใกล้จะตกแล้ว สถานการณ์นี้น่าจะมีเมฆดำเต็มท้องฟ้า และมีลมแรงนะครับ ประโยคนี้ about to ตามหลัง verb to be is และตามด้วย infinitive rain ที่แปลว่าฝนตก มาดูตัวอย่างเหตุการณ์ในอดีตบ้างนะครับ They were about to sleep when the telephone rang. เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอดีต โดยสังเกตว่า were และ rang เป็น verb ช่องสองนะครับ ประโยคนี้แปลว่า พวกเขาใกล้จะหลับอยู่แล้ว ตอนที่โทรศัพท์ดังขึ้น เช่นเดียวกับเหตุการณ์ในปัจจุบัน about to ตามหลัง verb to be were และตามด้วย infinitive sleep ที่แปลว่า หลับ สำหรับเหตุการณ์ในอดีต about to มักจะใช้กับเหตุการณ์ที่ใกล้จะเกิดขึ้น หรือใกล้จะทำอยู่แล้ว แต่มีอีกเหตุการณ์หนึ่งมาขัดจังหวะนะครับ มาดูเหตุการณ์ในอดีตอีกสักตัวอย่างนะครับ Liverpool were about to win when Manchester United scored the goal. ประโยคนี้แปลว่า ลิเวอร์พูลใกล้จะชนะอยู่แล้ว แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดันมายิงประตูได้เสียก่อน สำหรับเหตุการณ์นี้ สุดท้ายลิเวอร์พูลไม่ชนะนะครับ ในประโยคนี้ about to ตามหลัง verb to be were และตามด้วย infinitive win ที่แปลว่าชนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันคลิปต่อไป ขอบพระคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ